เบาะ Lambretta ปาดแต่งเสร็จไปอีกหนึ่งลูกนะจ๊ะ มีรูปภาพมาให้ อยากได้แนวไหนจัดภาพมาเลย เราทำให้ได้หมดเลยนะคะ ตามรูปนั้นของน้องเขาลายด้านข้างจะเป็นลายมัดถู แต่ทีนี้น้องเขาเปลี่ยนใจเอาด้านข้างเป็นลายเคปบ้าแทน แล้วก็ด้านท้ายเป็นลายมัดถู ลักษณะมันก็จะเป็นประมาณแบบนี้ ถ้าแบบนี้เขาเรียกลายมัดถูนะคะ เป็นลายรุ่นรถยนต์รุ่นสมัยโบราณสมัยเก่า เอามาผสมผสานกับลายเคปบ้ารุ่นใหม่ ส่วนด้านบนนี้ก็เป็นรีดลอนเลเดอร์เหมือนเดิม เย็บคิ้วรอบตัวเบาะทั้งหมดเลย ปาดลง ก็จะเป็นทรงประมาณนี้ ใครชอบแบบไหนหารูปมาให้ได้เลย นี่นะคะ ดูความบาง ดูด้านข้าง ก็จะประมาณนี้ตามรูปเลยค่ะ Lambretta